สวัสดีค่ะ มาทำขนมเปี๊ยะใหญ่กัน เตรียม เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน ชุดใหญ่เลย แป้งชั้นนอก เดี๋ยว
เพราะฉะนั้น กรุงเทพเป็นไข่แดง ก็มีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการซึ่งเป็นพื้นที่แดงเข้มอยู่แล้ว
แป้งชั้นนอกใช้แป้ง
ยังมี ที่ติดกับกรุงเทพมหานครก็คือ
บัวแดง หรือแป้งอเนกประสงค์
เพราะฉะนั้นปิดทั้งคนงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แป้งสาลีอเนกประสงค์
โดยที่มีมาตรการที่เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันว่า
ห้าร้อยกรัมน้ำมันรำข้าว ร้อยเจ็ดสิบห้ามล
ปิดก็แปลว่าต้องหยุดทำงาน
น้ำเปล่าร้อยแปดสิบแปด อุ๊ย
สอง
ร้อยยี่สิบห้ามล
ปิดก็แปลว่าก็
น้ำตาลทราย ร้อยยี่สิบห้ามล
ไม่ให้ออกไป
เอ้ย ร้อยยี่สิบห้ากรัม
ถามว่าจะทำอย่างไร
ไข่ไก่หนึ่งฟองแบะแซยี่สิบกรัม
จะมีมาตรการเยียวยานะครับแม้ คนไม่ได้ทำงาน รัฐบาล
อันนี้นวดแป้งชั้นนอกก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้เบื้องต้นก็คือจะเยียวยาช่วย
แป้งชั้นใน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะขอให้บริษัทผู้รับเหมา จ่ายเงินอีกส่วนหนึ่ง
สามร้อยกรัม น้ำมันพืช
จะต้อง
ร้อยยี่สิบห้า มล
ประเด็นนี้เดี๋ยวมาไล่กันนะครับเพราะเมื่อเช้าสำรวจตรวจสอบ
ต้องทำแป้งชั้นนอกและชั้นใน
ถือว่าชัดเจน
ห่อด้วยกัน
เชื่อมั่นนะครับว่าจะเอาอยู่ หลังจากที่มีกระแสข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเช้าเปิดมาว่า ประกาศไม่เป็นทางการ
วันนี้ทำชุดใหญ่ค่ะทำเสร็จแล้วก็ได้ประมาณ
ปิดคนงานในสองพื้นที่ก็คือปริมณฑล
ป๊บลูกใหญ่นะนี่แหละ
และจะไม่มีผลบังคับใช้ จะไปมีผลในวันจันทร์นี้ มีคนตื่นตระหนกตกใจที่ต้องยอมรับว่า
ก่อนจะทำเอาไข่
ถ้าเป็นคนงานไม่
ไปอบความร้อนก่อน
หรือจะเป็นคนต่างด้าว คนต่างด้าวเดี๋ยวนี้เขาก็รับรู้ข้อมูลสื่อสารจากโทรศัพท์มือถือ เกรงกันว่าจะมีผล
ถั่วกวนเอง
คนงานจะเป็นคนไทย จะรีบเก็บข้าวเก็บของ ออกจากแคมป์ กลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัดหรือไม่ คนต่างด้าวที่เป็นแรงงานอาจจะตื่นตระหนกหรือเปล่า
แป้งชั้นนอกแป้งชั้นในห่อด้วยกัน
แต่เราตรวจสอบล่าสุด ท่านผู้ว่าการกระทรวงแรงงานท่านยืนยันนะครับว่าน่าจะเอาอยู่ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกัน นอกจากนั้นนะครับ มาตรการเกี่ยวกับการเคลื่อนย้าย
อันนี้ทำชุดประมาณ
เมื่อยังไม่ล็อกดาวน์ไม่มีเคอร์ฟิว
แป้งชั้นนอก
ท่านนายกใช้คำว่าล็อกดาวน์มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่
เจ็ดสิบ กรัม แป้งชั้นในสามสิบกรัม
เมื่อวานนี้คุยกัน รับฟังคณะแพทย์สาธารณสุข ให้น้ำหนักเรื่องสาธารณสุขแต่ขณะเดียวกัน การใช้ชีวิต
ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้
การทำมาหากินคน
เดี๋ยวรอปั๊ม
เพราะฉะนั้น ก็ต้องดำเนินการพิจารณาควบคู่กันไป และตัดสินใจควบคุมการระบาดในพื้นที่แต่ถึงกระนั้น ขอร้องหรือขอความร่วมมือ อย่าเคลื่อนย้าย ประชาชนคนทั่วไปก็
ไข่แดง
อย่าเคลื่อนย้าย ไปต่างจังหวัดไปโน่นมานี่ นี่เป็นเรื่องหลักๆที่เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับผมโปรยเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ติดตามกัน ขณะที่วันเวลาซึ่งเมื่อวานนี้ประกาศว่าจะยังไม่ล็อกดาวน์ แต่ควบคุมเป็นพื้นที่
รออบเสร็จก่อนนะ
น่า